ที่ห้ามหาสมัยสูตรเอวมเมสุตังเอกังสมัยยังพระขาวาสังเกตสุวิหาราติกับปีละวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขุสังเขนสิทธิงปัญจม hi, ัตเตหิพิกุสเตหีสเพเหวะอระหันเตหีทัสสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเพเยบูเยนนะสันนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายะพิกุสังคัญจอัตะโอจตุนันส,สุทธาวาสก,กายิกานางเทวนางเอตา ท่ะโหไอยังโขพขวาสังเกตสุวิหารติกปีรัตถุสมิงมหาวเนะมหาตาภิขุสังเขนะสตจหิงปัญจามเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอระหันเตหิทัศหิตะโลกาทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปต,ตาตาโหนติพขวัตตังทัศนายะภิขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะพขวาเตนุปัสสังกเมยามะ ุสังกามิตวาพระควโตสันติเกปัญเจกะคาถาไปเสยย่ามาติอัทโขตาเทวตาเสยยถาปีัมาพระละวาปะปุริโสสัตมิจตังวาพาหังประเสยเลยยะประสาลิตังวาปาหังสมิเชยยะเอวะเมวะสุธาเววาเสสุเทเวสุอัตตาราหิตาพระควโตปุระโตปะตุและหังสุอัทโขตาเทวตาพระควันตังอภิ ว่าเทตวาเอกมันตังอัตสังสุ <c oughs> เอกมันตังทิตาโขอเอกาเทวตาพระควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปะวะนัสหมิงเทวกายามหาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสัมมะมมยังทักขิเตทิตาเย,ยวะอปราชิ ตสังคันติอัตโคอัปปาราเทวตาพระคัโตสันติเกอีมังคาถาอภาสิตันตลาพิกโวสมะทะหังสูงจิตตังอัตโนตุชุกะ,กะ,กะมะกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติปฏิตาติอัตโคอัปปาราเทวาตาพระคัโตสันติเกอีมังคาถาอภาสิเชวตวาขีลางเชวตวาปรีคังอินทขีลางโอหจัจจัก มะเนชาเตจารันติสุทธาบิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนคาติอัตโขอัปปาราเทวตาพระคาวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสระนังคตาเสนาเตคมิสันติอปายะผู้มิงปหายะมนุสังเทหังเทวากายังบรลิปูเรสันติติอัตโขพระวาภิกขุอนันตเตสิ เยผเยนะพิกเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัศนายพิกูสังขันจาเยปิเตพิกเวอเหสุงอตีตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขมันตานังเอตาปรมเยวะวเทวตาสันนิปฏิตาอหเสุงเสยยถาปิไมหะเอตาระหิเยปิเตพิกเวอวิสันติอนาคตะมัทธานัง อระหันโตสัมมาส,สัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานางเอตาปรหมเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระบิสันติเสยยาถาปิไมหังเอตาละหิอาจิกคิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตาริยิสามิพิกเวกิเทวกายานางนามามิเทศิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตันสุนธัธสาธุกังนัมมานสิกกะโลถาภา สิสาม,มีติเอวัมพันเตติโขเตพิกขุพควตัตโตปัจจโสสูงพคกาวาอเตทโวจะสีโลกม,มนุสกัสสามิยัธะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิลิกธรพลังไหิตัตตาสมาหิตาภูถูสิหาวะสันลีนาโลมัสสังหังสัมพิสัมพุนโนโอทัตตมันนาสาสุทธาวิปปสัน นัมานาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวาเนกปิรัตวะตเวตโตอมันตยิสัทถาสาวเกสารเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานัถภพิขโวเตจะอตัตตปมกะลุงสุตวาพุทธศาสารานังเตสัมปาตุรหุยาน,งา,น,า,น,า,นางอาามนุสานะทัสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหสสังอาถาสัตตลิงสตังเอเกสะหัสานังอมนุสสามัทสุง อเปเกนันตมัทคุงท um, ิสาสัภาคุตตาอาหุงตันจัสรพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจัก um at ุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศรเนรเตเทวะกายาพิกันตาเตวิชานัตถพิกาโวเยโวหังกินตะยิสามิก oh ิลาหิอนุปุพสโสสัตตสหัสวาขาภุมมากับ ภิรัตวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงมะนังชาสาหัสสาเหมวตายะขานันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตสิโนโมทัมานาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงมะนังสตาคิสาติสาหัสสายะขานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสสิโนโมทัมมนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงมะนังอิเจเตโส รัสสะสหัสสายขานันตะวานิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนวันโตยาสัสสิโนโมทัมนาอภิการมุงพิกุนังสมิติงมะนังเบสามิตาปัญจสตายขานันตะวานิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนวันโตยาสัสสิโนโมทัมนาอภิการมุงพิกุนังสมิติงมะนังกุมพิโลราชคหะิโกเวปุรังสานิเวสนัง พิญโยนางสตาสหสังยักานางปยิลุปสติกุมพิโลราชกหิโกสโสปคาสมิติงมะนังปุริมันจะที่สังราชาทัตตารตโถปราสาสติคันทพานานงอธิปติมหาราชายาสัสสีโสปุนตาปิตสัสพะหวอินทนามามหาพราอินทิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวานันนวันโตยัสสีโนโมทัมนาอภิกรรม,มุภิกุนางสมิติงมะนังทักขินันจะที่สังราชาวิลูโหตัมปราสาสติ กุมทันทานังอธิปติมหาราชายาสสีโสปุนตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหาพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตมาสติโนโมทัมานาอภิกรรมุงพิขุนังสมิติงวนังปัจชิมาจะที่สังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสีโสปุนตาปิตัสสะพะโวอินทนามามหาพราอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสีโนโมทัมานาอภิกรรมุงพิขุนังสมิติงวนัง กุตะนันจัตที่สังราชากุเวโลตัดปะสาสติยาขานาที่ปฏิมหาราชายาสศิโสคุณาปิตาสภะหโวอินทนามามหาพลาอินทิมนโตชุติมโตวันวนวันโตยาสศิโนโมทามานาอาภิกรรมุงพิขุนังสมิติงวานนั้นปุริมัดที่สังทัตตรัตโถท,ทักีเนนวิลุหะโกปาจิเมนวิลุปะโขโกุเวโลอ,อุตะลังที่สังจาตาโลเตมหาราชาสมันตาจาตุโลที่สังทัสถันลมนาอถังสุ ว่าในอปิรัตทเวเตสังมะยาวิโนทาสาอากูวันจะนิกาสถามายากูเรนทุเวเรนทุวิรูจะวิรุโตสหะจันทนโกรมเสโทจากินทุมันทุนิพันทุจับปะนาโทโอปันโยจากเทวสุโตจะมัตตลิจิตตะเสโนจะคขันทภโพมาโลราชาชโนสะโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพพรูสุริยวัตชะสสาเอเต จันเย,ยจะราชาโนคันทัพพาสหาลาชุพิโนทะมานาอภิกรรมุงพิขุนังสุมิติงมานังอาทาคูนภาษาอาคาเวสลาสหาตันชากาตันพระรัศตลาอาคูปยาคาสหายาติพิยานุปหาตาตาะรัฐาจะอาคูนาคายาสสินโนเอราวันโนมหาหนาโคโสภคาสุมิติงมะนัง เยนาคารเชษฐสหัสหา,สาหลันติทิพาทิชาปขิวิสุทธะจักขูเวหายะสเตวนมัชปตป,ต,ปต,ตาจิตตาสุปันนาอิติเตสสะมามังอภยันตธา,าทะนาครา,าชานามาสีสุปันนโตเขมะมักสีพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุปทะยันตานาคาสุปันนาสมณะมังกังสูสุทังสิตาวชิระ สัจเหเถนะสมุทังอสุราสิาตาปาตโลวะสะวเสเตเตอิทิมโตยสัสสินโลการก,กัญชามหาพิสมาอสุราฐานะเวขาเวปาจิตติสุจิตติจะปะหาราโทมนุจิสหะสตันจะพระนิปุตตนางสเพเวโรจานามกาสันในหิตวาพาระลิงเสนางมาหูพัตตะมุปะคะลุงสมะโยธานิพันตันเตพิกขุนางสมิติงวนางอาโปาจะ เทวาปทวีจเตโชวายาอัธคัมมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมโมจะยัสสาะสหะเมตตากรุณิกากายิกาอาคูเทวายาสติโนทัศเสตทัศสากยาสเพนนัตตะวานิโนอีที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงมนังเวทุจะเตสาวะสหาลีจะอัสมาจะทุเวยมะมาจะทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา ปุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกคิตานักขันตานิปุรักิตาวาอาคูมันทะละพระอากาวาสูนางวัสโบเศฐโสโกปาคัปุรินทัตโททัศเททะทะสตทัศทากายาสเพนานัตตะวานินโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนักมันโตยาสสินโนโมทมัมนาพิกามุงพิกุนางเสมิติงมนานอาถาคูสหภูเทวาชาล มัคคิสิกาลิวาอริทกาจะโรชาจะอุมาปุกภะนิปาสิโนวารุณาสหธรรมาจัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวัสวัสเนสิโนทัศเสตทัศตากายาสัพเพนัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานนวันโตยาสัสสิโนโมทัมมนาอภิการมุงพิขุนังสมิติงวังสมานาสุตหาสมานามนุสสามนุสุตตมารทิขาปทูสิกาอาคูอาคู มโนปทุสิกาอาถาคูสหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสสินโนทเสเตทัทากายาสเพนนัตตวานิโนอิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยาสสินโนโมทัปมนาอภิกรรมุงพิขุนางสมิติงมะนางสุกะจดรุมหาอรุณาอาคูเวสานาสาสหโอทาตะคันยะหาปาโมขาอาคูเทวาวิจขนา สตามัตตาหาระคัชฉามิสกาจะยัสสติโนทนะยังอาคาปะจุนโนโยทิสาอภิวัสติทัศเตเตทัศธากายาสเพนนตตะวันิโนอที่มันโตชุติมันโตวนณวันโตยัสสติโนโมธมานาอภิกรรมุงภิกขุนังสมิติงว่านังเขมิยาสุติตายามากัตกายะยัสสติโนลามพิตตการามาเสถาโชตินามาจะอสวานิมานะรติโนอาคูอถาคูบาลานิ มิตาทัศเตทัสตากายาสเพนนัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสะสีนโนโมทามมาาัมนาภิกรัมุงภิกขุนังสมิติมังสะเถเตเทวะนิกายาสเพนนัตตะวานิโนนามัตวเยนะอาคัตอคัตฉุงเยจันเยทัศิตาสาสหะประวุทิชาติมัคขีรังโอคติน,นะมนาสวังทักเขมโมขาาาัดตลังนาข้างจันทวะอะ สิตาติตังสุพราม,มาประมาโตจากปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติสโจสจะโสปคาสมิติงวนังสหัสสะพรมาโรกาน,นางมหาพมภพิติทติอุปปันโนชุติมโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสสิทาทอิสราอาคูปันเจกกะวาสสาวติโนเตสันจามาชัชโตอาคาสาริโตบาลิวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพภมเกมาะเสนาภิกรรมมิปันสะกันหัสสะมันทิยังเอถาคันทะทะพันททะลาเคนะพันทะมันทุโบสมันตาปริวาเรทะมาโวมุนจิตะโกจินังอิติตทธมหาเสโนกันทะเสนังอเปสยิปานินาตละมหาันจะสลังกตวานะเพวะ วังยถา,าปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาสโสปัญจุทาวติสังกุโตอาสะยังวเสตันจะสพังอภิญายะวคิตวานนาจากภูมาตัตโตอมันตยสิสัทธาสาวเกศรเนรเตมะมารักษาพิกันตาเตวิชานัาพิกโวเตจะอตัตตปมกะลุงสุตวาพุทธสาสสะสารนังวิตาละคเหฮหิปัญจมเนสังรัมปิ อันใชย,ยุงสเพวิชิตาสังฆามาพะยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวากาเตชนาสุตตาติ